บ้านชายนันสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่บ้านชายนันนะครับวันนี้พบกับผมปออีกเช่นเดิมนะครับนะขอต้อนรับเข้าสู่บ้านชายนันนะครับวันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นในส่วนของแบรนด์เข้าใหม่นะครับนั่นก็คือแบรนด์ INGCO นะครับวันนี้ผมมีสินค้าในส่วนของแบรนด์ INGCO นะครับมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับนั่นก็คือเครื่องเป่าลมนะครับภายใต้แบรนด์ INGCO นะครับตัวนี้นะครับมีทั้งจำหน่ายแบบเครื่องเปล่านะครับแล้วก็ สินค้าโปรโมชั่นนะครับเป็นจำหน่ายแบบพร้อมแบตนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานของเครื่องเป่าลมนะครับภายใต้แบรนด์ INGCO นะครับ ครับเรามาดูรายละเอียดในส่วนของตัวสินค้าเครื่องเป่าลมไร้สายของ INGCO นะครับตัวนี้แรงดันไฟอยู่ที่ 200 โวลต์นะครับความเร็วรอบขณะเดินเครื่องเปล่านะครับอยู่ที่ 18,000 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็อุปกรณ์นะครับจำหน่ายแยกต่างหากนะครับหรือสามารถซื้อในส่วนของเซ็ตชุดโปรโมชั่นก็ได้นะครับพร้อมแบตนะครับตัวนี้นะครับบรรจุโดยกล่องสีนะครับสินค้ามีตัวเลือกนะครับหรือสามารถเลือกซื้อเฉพาะตัวเครื่องก็ได้นะครับแล้วก็หรือสามารถซื้อรวมแบตก็ได้นะครับในส่วนของตัวแบตนะครับมีทั้งแบบนะชุดแบต1ก้อนนะครับ2แอมป์นะครับอัตราแบต2แอมป์นะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จำนวนชุดแบต4แอมป์นะครับ1ก้อนนะครับเป็นชุดแบต4แอมป์ก้อนใหญ่นะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 5-6 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในส่วนของเครื่องเป่าลมไร้สายนะครับภายใต้แบรนด์ INGCO นะครับก็สามารถเข้ามาแวะชมนะครับแวะซื้อแวะช็อปที่ร้านบ้านชายนันนะครับร้านบ้านชายนันของเราตั้งอยู่ที่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางออนไลน์ที่เพจ Facebook บ้านชายนัน by ชายนันก่อสร้างได้เลยนะครับหรือสามารถดูรีวิวสินค้าดีๆนะครับที่ช่องทาง YouTube บ้านชายนัน Channel นะครับหรือสามารถปัดขวามาที่ช่อง TikTok ของทางร้านบ้านชายนันของเราก็ได้นะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ้านชายนันเรื่องบ้านครบจบที่เดียวขอบคุณครับ